สวัสดีครับ อยู่กับเช็คนะครับโตออโต้คาร์นะครับสวัสดีพี่ใจสวัสดีพี่ใจด้วยครับผมวันนี้ก็อยู่กับเซลล์เช็คนะครับโตออโต้คาร์นะครับผมก็เช่นเดิมเมื่อพบกับเซลล์เช็คก็จะมีบทสัมภาษณ์นะครับหรือว่ารีวิวความรู้สึกความประทับใจของลูกค้าว่าเพราะเหตุใดนะครับเขาถึงตัดสินใจซื้อรถกับทางร้านโตออโต้คาร์วันนี้ผมก็อยู่กับพี่ใจนั่นเองครับพี่ใจวันนี้มาซื้อรถอะไรกับทางร้านโตออโต้คาร์ครับ
สวัสดีค่ะ โตโยต้า
โตโยต้าอัลติส
อาติ
อัลติสครับผมโอเคครับพี่ใจ
เอ๊ะเหมือนพี่จะลวนเนาะเออ
เหมือนเลยไม่เป็นไรพี่เช้าๆผมก็รวนเหมือนกันพี่ <laughs> โอเคครับพี่แล้วเป็นยังไงครับพี่ในเรื่องของตัวรถหรือแม้กระทั่งการบริการของทางร้านโตออโต้คาร์ครั้งเนี้ยรถคันเนี้ย พี่ใจประทับใจไหม ประทับใจสั้นๆเลยครับว่าประทับใจ ได้ครับพี่ใจรู้จักทางร้านโตออโต้คาร์ของเราได้จากช่องทางไหนครับ
จาก พี่ฝนกับพี่สุ
พี่ฝนกับพี่สุพี่ฝนกับพี่สุก็คือลูกค้าของเรานั่นเองนะครับผมที่ตัดสินใจมาซื้อรถกับเรากับทางร้านโตออโต้คาร์ครับผมก็ความประทับใจของเซลล์อะไรครับหรือว่า เมื่อมีลูกค้าที่ออกไปแล้วเงี้ยแล้วแนะนำคนกลับมาซื้ออีกเนี่ยคือความประทับใจของเซลล์คือ เรารู้ว่าตัว คือแบบ ให้บริการเขาดีกลับไปเขาก็แนะนำคนกลับมาซื้อเงี้ยครับผมก็ประทับใจทุกครั้งที่มีลูกค้าเก่าแนะนำคนมาซื้อเลยครับพี่ใจเดินทางมาที่ร้านโตออโต้คาร์เนี่ยเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับครั้งนี้
สอง
ครั้งที่สองครั้งแรกก็คือวันที่ตัดสินใจซื้อรถใช่วันนี้มารับรถกลับบ้านไป
ใช่ ใช่
อ๋อโอเคครับพี่ใจแล้วอย่างเงี้ยถ้าพี่ใจแบบว่ามีเหมือนพี่สุอะเหมือนพี่สุกับพี
พี่ฝน
่ฝนอะเขาได้รับรถจากผมไปแล้วเขาก็แนะนำคนมา กับมุมกลับกันอะถ้าเป็นพี่ใจไปแบบเจอญาติพี่น้องหรือว่าเจอเพื่อนเงี้ยยังแนะนำมาไหม
ก็แนะนำมาเหมือนกัน
ก็ยังแนะนำมา <laughs> ขอบพระคุณไว้ล่วงหน้าพี่ใจอีกกี่คันครับพี่มีจำนวนไหม
ใช่ ฮะอย่ายัง
ยังไม่มีจำนวนใช่ไหมพี่
อือฮึ
อ๋อโอเคครับผมก็สุดท้ายแล้วพี่ใจเดี๋ยวผมมีแบบประเมินของทางเซลล์เช็คแล้วก็ทางร้านโตออโต้คาร์ว่าการบริการครั้งนี้ถูกใจพี่ใจหรือเปล่าถ้าพี่ใจพอใจในบริการครั้งนี้เดี๋ยวผมนับ1 2 3พี่ใจก็ยกนิ้วให้หน่อยถ้ายังไม่ถูกใจบริการครั้งนี้หรือว่ามีอะไรติชมอย่างเงี้ยจะติผมก็บอกมาได้เลยผมจะได้นำข้อมูลแบบนี้ไปให้ผู้บริหารเพื่อพัฒนาบริษัทของผมต่อไปครับเดี๋ยวผมนับเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเซลล์เช็คนะครับจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือเปล่านะครับผมนับ1 2 และ 3 ครับผม โอ้โหขอบพระคุณพี่ใจมากครับครับขอบคุณครับก็วันนี้ผมเป็นตัวแทนของทางร้านโตออโต้คาร์นะครับพี่ขอขอบพระคุณพี่ใจมากครับที่เลือกโตออัโต้คาร์ให้รับใช้พี่ใจนะครับผมก็มีโอกาสให้ผมรับใช้หรือบริการอะไรนะครั้งต่อไปก็โทรหาผมได้เลยครับผมขอให้รถคันนี้
คร บ
นะครับพี่เอาไปใช้ในกิจการงานขอให้กิจการรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆครับพี่ใจครับผม
สาธุครับสาธุครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ